สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขณะนี้ผมอยู่ที่ทางคู่ขนานถนนบรมราชชนนี เขตตลิ่งชันกรุงเทพนคร กำลังพาทุกท่านเดินทางชมเส้นทางไป สะพานพระปกเกล้าครับเป็นรอยต่อของ เขตพระนคร กับเขตธนบุรีครับเดี๋ยวเราดูเส้นทางการเดินทางกันครับใช้ถนนเส้นนี้ไปครับเดี๋ยวเบี่ยงขวาเข้าถนนบรมราชชนนี ตรงไปแยก อรุณอมรินทร์ เดี๋ยวเลี้ยวขวาใช้ถนนอรุณอมรินทร์ผ่านหน้าโรงพยาบาลศิริราช ตรงไปครับผ่านวัดอรุณตรงไปเข้า สู่ถนนประชาธิปก แล้วขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่สะพานพระปกเกล้าครับ เดี๋ยวเราดูเส้นทางการเดินทางกันครับอย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ เราเดินทางตอนนี้ รถไม่เยอะครับ ขับเรื่อยๆสบายๆศึกษาเส้นทางกัน ข้างหลังผมมาจากจังหวัดนครปฐมครับมาจากถนนพุทธมณฑล ตรงนี้เป็นถนนบรมราชชนนี เป็นกรุงเทพฝั่งตะวันตก ครับดูเส้นทางกันไปเรื่อยๆครับศึกษาเส้นทางเผื่อท่านใดได้มาแถวนี้บริเวณนี้ก็จะรู้จักเส้นทางกัน มหาวิทยาลัยศิลปากร ตลิ่งชันเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าครับศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรก็เบี่ยงออกซ้ายข้างหน้า ข้างบนเป็นทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนี ขึ้นทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีต้องเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าครับ เราขับตรงไปเรื่อยๆ ข้างหน้าเป็นทางเบี่ยงครับ เบี่ยงซ้ายไปถนนสิรินธรไปแยกบางพลัดไปสังฮี ต้องเบี่ยงออกซ้ายครับ ไปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเบี่ยงออกซ้ายได้ครับ ใช้ถนนสิรินธร ไปสะพานกรุงธนครับ เบี่ยงออกซ้าย เบี่ยงขวาไปสะพานพระปิ่นเกล้าไปสนามหลวงราชดำเนิน ถนนราชดำเนิน สนามหลวง ไปวัดพระแก้ว เบี่ยงขวาครับ เราไปทางสะพานพระปิ่นเกล้า ข้างหน้าด้านขวามือเซ็นทรัล พลาซ่าปิ่นเกล้าครับ ต้องไปกลับรถใต้สะพานข้างหน้า ด้านขวามือห้างเซ็นทรัล ปิ่นเกล้า ด้านซ้ายมือห้างเมเจอร์ ตรงข้ามกับเซ็นทรัลปิ่นเกล้า ขับตรงไปไปแยกอรุณอมรินทร์ครับ ไปสะพานพระรามแปดตรงไปครับ ไปขึ้นสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าตรงไปสนามหลวงตรงไปครับ ก็ห้างเมเจอร์เลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับ ขวามือห้างเซ็นทรัล พลาซ่าปิ่นเกล้า ไปห้างเซ็นทรัลพลาซ่าปิ่นเกล้าต้องเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าครับ กลับรถ เดี๋ยวผมตรงไปขึ้นสะพานข้ามแยกบรมราชชนนี เป็น แยกที่ตัดกับถนนจรัญสนิทวงศ์ครับเลี้ยวซ้ายไปบางพลัดเลี้ยวขวาไปท่าพระตรงไปพระปิ่นเกล้าครับแยกนี้ เรา ขับขึ้นสะพานข้ามแยก ตรงไปที่แยกอรุณอมรินทร์แล้วเลี้ยวขวาครับ ข้างหน้าด้านซ้ายห้าง พาต้าปิ่นเกล้าครับ ซ้ายมือข้างหน้า เดี๋ยวเราขับชิดขวาไปเดี๋ยวเลี้ยวขวาครับ ตรงไปขึ้นสะพาน พระปิ่นเกล้าเลี้ยวซ้ายไปสะพานพระรามแปดครับ ไป ศิริราชเลี้ยวขวาไปวัดระฆังเลี้ยวขวาวัดอรุณเลี้ยวขวาเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาครับ ข้างหน้า แยกอรุณอมรินทร์เลี้ยวขวาครับ เข้าสู่ถนนอรุณอมรินทร์
Yep. Have a nice day.
เราขึ้นสะพานข้ามแยก ศิริราชครับ ข้างหน้าเป็นสะพานอรุณอมรินทร์ข้ามคลองบางกอกน้อยครับไป โรงพยาบาลศิริราชต้องชิดซ้ายไปครับ ไปวังเดิมไป วัดอรุณตรงไปครับขึ้นสะพานข้ามแยกศิริราช ไปโรงพยาบาลไปแยกศิริราชต้องชิดซ้ายไปครับเราขึ้นสะพานตรงนี้เป็นสะพานอรุณอมรินทร์ข้าม คลองบางกอกน้อย เราขึ้นสะพานข้ามแยกศิริราช ด้านซ้ายมือเป็นโรงพยาบาลศิริราชครับ ตึกผู้ป่วยนอกซ้ายมือ ถ้าไปโรงพยาบาลศิริราชไปวัดระฆัง ต้องลงข้างล่างเบี่ยงออกซ้ายเมื่อกี้นี้ก่อนที่จะขึ้นสะพาน ถ้าขึ้นสะพานนี้ก็จะเลยไปเลยครับ ด้านซ้ายมือวัดระฆังโฆสิตาราม ลงสะพานแล้วครับ ด้านซ้ายมืออู่ทหารเรือธนบุรีของกองทัพเรือครับ วัดอรุณตรงไปครับ วังเดิมตรงไปสะพานพระปกเกล้าตรงไปครับ ด้านซ้ายมือวัดเครือวันวรวิหาร ด้านซ้ายมือหอประชุมกองทัพเรือครับ วัด อรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารด้านซ้ายมือ ตรงนั้นเป็นทางออกครับ ไปวัดอรุณต้องเข้าข้างหน้าครับ เป็น รถวิ่งช่องช่องทางเดียวครับ เลี้ยวซ้ายเข้าตรงนี้ครับวัดอรุณหรือไปตรงแยกข้างหน้า เลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับเลี้ยวขวาไปโพสามต้น เดี๋ยวเราขับตรงไปครับไปวัดอรุณเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับ ตรงไปขึ้นสะพานข้ามคลองบางกอกใหญ่ วัดกัลยาณมิตรครับเลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับ เข้าตรงนี้ครับซ้ายมือวัดกัลยาณมิตร ไปวัดประยูรเลี้ยวซ้าย ข้างหน้าครับซอยข้างหน้า ตรงนี้เลยครับเลี้ยวซ้ายไปตรงนี้ไปวัดประยูร ด้านซ้ายมือโรงเรียนศึกษานารี เข้าสู่ถนนประชาธิปกครับ ขึ้นสะพานพระปกเกล้าครับ ขึ้นสะพานพระปกเกล้า ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ไปฝั่ง พระนครครับจากฝั่งธนบุรีไปฝั่งพระนคร ไปปากคลองตลาดเลี้ยวซ้ายครับเบี่ยงออกซ้ายลงสะพานเบี่ยงออกซ้ายไปพาหุรัดตรงไปครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปจนถึงแยกพาหุรัดเลยครับ ไปปากคลองตลาดเบี่ยงออกซ้ายตรงนี้เลยครับ เบี่ยงออกซ้ายข้างหน้านี้ครับ ตรงไป พาหุรัด ด้านซ้ายมือการไฟฟ้านครหลวงเขตวัดเรียบครับตรงนี้ ซ้ายมือ ข้างหน้าครับพาหุรัด วันนี้ถนนโล่ง เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้ ข้างหน้าแยกพาหุรัดครับตรงไปข้างหน้าไฟแดงข้างหน้าแยกพาหุรัดข้างหน้าด้านขวาเป็นห้างดิโอลด์สยาม ห้างดิโอลด์สยามด้านขวามือ ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงแยกพาหุรัดเขตพระนครกรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ